แรกรู้สึกว่าค่อนข้างอึดอัดเหมือนกัน
ครับ
อ่า
กลัวกลัวหมดครับ
กลัวหมดใช่ไหมแต่เราก็เป็นคนเดินเปิดเกมตลอดนะ
ใช่ยกสาม ครับ อาจารย์ก็ train มาดีด้วยครับ
ทำไมเลือกที่จะเปิดเกมตลอดไม่กลัวหมดไปปลายบ้างเหรออย่างที่เราว่า
อาจารย์บอกให้อัดอัดไปก่อนเลยครับหนึ่งสอง
อ่า
อืม
สามก็ค่อยวัดกำลังกันแต่ผมลองดูแล้ว
อืมอืม
ก็ได้ครับเพราะเหมือนเขาก็แผ่วๆครับ
อ่า
คือทำแล้วเราเห็นอาการเขาใช่ไหมครับ
อ่ะใช่ใช่ครับ เหมือนเขามาเนี่ย
ยกยกไหนที่เรารู้สึกเฮ้ยวันนี้เราดีกว่า มีโอกาสชนะแน่นอน
ประมาณยกสองนะครับ
ยกสอง
ยกยกหนึ่งยกสองผมรู้สึกแล้วครับ
สถานการณ์ตอนนั้นเป็นไง
ช่วงจับช่วงจับ
อ่า
ยกสองช่วงจับอ๋อช่วงจับนี่รู้แล้วใช่ไหม
ช่วงจับยกช่วงจับรู้เลยครับ
โอ้ยังเป็นรองอยู่มั้งตอนนั้นยกสอง
อืมตอนนั้นตอนนั้นบรรยากาศเรายังเป็นรองนะแต่เรามั่นใจแล้วใช่ไหม
ยกสองรู้สึกแล้ว ครับ ยกสองแต่ยกสามปุ๊บก็เริ่มเหลี่ยมๆแล้วแต่ก็ประคองพยายาม
โอ้แต่ศอกเขาก็มีมาตลอดนะ
ใช่ผมก็ระวังระวังอยู่ครับ
มีโดนไหมมีโดนบ้างไหม
ไม่ไม่ครับก็ระวังระวังด้วยครับ
ไม่โดนเลย เห็นหมดเลยไหม
ใช่ครับระวังเขาด้วย
นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับที่มาศึกเพชรยินดี
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
กดดันหลาย ๆ อย่างเลยครับค่ายประประเดิมค่ายค่ายสีเสื้อไม้เลย
กดดัน อืมสีเสื้อใหม่
แล้วก็หยุดนานด้วยครับ
ประเดิมศึกใหม่หยุดนานด้วย
ครับหลาย ๆอย่าง
แสดงว่าขึ้นเวทีนี้ก็กังวลกลัวแพ้ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะ
ครับพยายามจะชนะดีกว่าครับพยายามไปแรกด้วยหลาย
อืมอืมอืม
ๆ อย่างครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นี่คือจุดเริ่มต้นของก้าวใหม่ของเราเนาะ
ครับก็ตั้งแต่
ตั้งเป้าวางแผนไงบ้างเนาะ
พักไปก็แปดแปดเดือนเก้าเดือนนี่ก็ซ้อมตลอดครับทำร่างกายซ้อมตลอด
อืมไม่เห็นขึ้นรายการแต่ว่าเราก็ซ้อมตลอด
ไม่คือ ใช่ครับ ซ้อมตลอด
เมื่อก่อนซ้อมอยู่ไหนเมื่อก่อน
ซ้อมอยู่ที่บางละมุงครับอยู่
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้อยู่นวมินทร์เจ็ดสิบสี่ครับผม
ค่ายหนึ่ง
อืม
มันเป็นโรโรงเรียนมวยครับ โรงเรียนมวยแล้วก็
อืมอืมทีซีมวยไทย
ซีทีมวยไทยครับผม
อืมของน้าเฉาอะนะ
ครับผมครับ
อืม
ก็
มีนักมวยอาชีพกี่คนครับที่นั่น
ช่วงนี้กำลังเริ่มเริ่มเข้ามาครับ
อ่าแล้วเราแล้วเราเป็นเทรนเนอร์ด้วยไหมสอนต่างชาติไหม
ก็ถ้าถ้าใช่ครับสอนบ้างครับ
ก็มีบ้าง อ๋อ
สอนด้วย
ทีนี้ไฟต์หน้าน้องพิกัดเท่าไหร่ดีครับ ชอบชอบเลย
ร้อย ร้อยยี่สิบสองน่าจะทำได้แล้วครับแต่ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามนะครับลอง
อืม เอาน้ำหนักนี้ไปก่อนนะเนาะ
สบายใช่ลองลอง
ยี่สิบสองนี่ใครได้บ้างอะสถานฟ้าไหม
เฮ้ย
เอ่อ
อ่ะเดี๋ยวแฟนมวยชาวต่างชาติรอถ่ายรูปอีกเพียบเลยพูดอะไรกับแฟนคลับ
ครับ
FC หน่อยครับน้องกับชัยชนะวันนี้
ก็ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณ อันหัวหน้าค่ายคณะพี่บอสเชาแล้วก็พี่ยุ้ยแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คืออาจารย์ แล้วก็อาจารย์หลาย ๆ ท่านที่ช่วยครับติดแปดเดือนนี้ก็พยายาม
อาชีพเท่าไหร่วันนี้
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอฟังน่าจะมีครับ
แต่ได้แน่นอนใช่ไหม โอเคครับน้อง
คนไหนลูกพี่คนไหนลูกพี่
ยินดีด้วยครับผมไหนลูกพี่อยู่ไหนอยู่ใกล้ๆไหมอ่ะเรียกมา
ลูกพี่
มา
เรียกมาครับกล้องนิดนึงครับ
ลูกพี่ครับ
สวัสดีครับผม
พี่ พี่
อ่าอ่าหญิงหญิงแกร่งวงการมวยอีกหนึ่งท่านครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่ โอเคเนาะ
ค่ะสวัสดี
ผมแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ยุ้ยค่ะ พัฒนิยาเฉินค่ะ หัวหน้าค่ายมวยทีซีมวยไทยค่ะ แล้วก็โรงเรียนมวยไทยทีซีค่ะ
อืมเป็นไงบ้างครับกับฟอร์มนัดแรกในเพชรยินดีวันนี้
คือจะบอกเลยว่าน้องหยุดไปนาน แล้วก็ยุ้ยเองเพิ่งเห็นน้องชกแบบว่ากลับมาเต็มที่ครั้งแรก วันนี้ก็คือบอกว่าเราแบ่งไว้ครึ่งครึ่งๆเดี๋ยวเราบอกน้องเลยว่าโอกาสมาแล้วต้องทำเต็มที่ แล้วก็บอกเลยว่าโบเนี่ยมีวินัยมาก เป็นเด็กดีแล้วก็มีวินัย คือซ้อมเนี่ยไม่เคยบ่นเลยเต็มที่มากเลยค่ะ
แล้วพี่หยุดนานไม่เหงื่อแตกเต็มเลยแสดงว่าเชียร์เต็มที่
หยุด เชียร์เต็มที่จริงๆบอกเลยเชียร์เต็มที่มากเลยค่ะ
ครับสุดท้ายฝากผลงานฝากค่ายมวย ทีซีมวยไทยหน่อยครับคุณยุ้ยเพราะว่าถือว่าเป็นน้องใหม่ในสายศึกเพชรยินดีเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ยุก็ฝากผลงานของโบนะคะ ฝากพี่ๆเซียนมวยทุกคนที่เชียร์อยู่นะคะ บอกว่าน้องเป็นเด็กที่ตั้งใจมาก แล้วก็เขาบอกเลยว่าทุกก้าวขึ้นไปแล้วทำเต็มที่ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ
ครับผมยินดีด้วยครับกับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ชัยชนะ
มากครับ
ค่ะ
วันนี้ครับ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณครับ
มากครับ
นะ